วีรบุรุษเมืองน่านที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักวันนี้นะครับ ก็คือ เจ้าฟ้าอัตถวรปัญโญนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำองค์ที่ 57 ของนครน่าน ท่านเป็นผู้ที่ มีบทบาทสูงในการซ่อมบ้านแปลงเมืองในยุคที่พม่าถอยร่นกลับไปนะครับ บ้านเมืองในยุคของ ปลายกรุงธนบุรีหรือว่าต่อด้วยรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นยุคที่เรียกว่า ยุคเก็บผักใส่ซ้า เก็บข้าใส่เมือง หรือว่าทางน่านเรียกว่าเก็บหอมตอมไพร่นะครับ ก็คือว่าหลังจากที่หัวเมืองต่างๆทางภาคเหนือได้ร่วมกันผลักดันให้พม่าถอยร่นกลับไป ทางเชียงแสนแล้วเนี่ยนะครับ แต่ละเมืองก็ต้อง พยายามหาประชากรมาเพิ่ม ซึ่งแน่นอนครับเมืองน่านก็ มีลักษณะเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีบทบาทสูงก็คือเจ้าอัตถวรปัญโญนี่เองนะครับ ที่เป็นผู้นำที่ช่วยทำให้น่านกลับมา เฟื่องฟูแล้วก็เป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่ง มีการบันทึกสภาพของน่านหลังจากที่ เริ่มต้นการกลับมาฟื้นฟูนะครับว่า อิฐเมฆาเริ่มหลุดหล่นมาอยู่กับตีนกำแพง บานประตูเมืองก็หลุดลงจากเสามากองอยู่กับพื้น ตลอดทั้งตัวเวียงอันกว้างใหญ่ มีแต่คนชราที่ไปไหนไม่ได้ พำนักพักอยู่ในเรือนเก่าแค่ 30-40 หลังคาเรือน แผ่นทองจังโกอันเหลืองอร่ามที่หุ้มพระธาตุแช่แห้งหลุดลุ่ย วิหารพระพุทธรูปพระเจ้าทันใจ หลังคาโหว่เป็นรู น้ำฝนรั่วจนพื้นวิหารเป็นบ่อ มีตะไคร่น้ำและเฟิร์นจับเป็นหย่อมหย่อม เมื่อเจ้าฟ้าอัดท่านได้ เป็นผู้นำที่เป็นที่ยอมรับของทางรัตนโกสินทร์แล้วนะครับ สิ่งที่ท่านได้เริ่มเร่งในการทำก็คือว่าท่านพัฒนาบ้านเมืองด้วยการ สร้างระบบชลประทานนะครับ เพื่อที่จะ ดึงน้ำเข้ามา ทำนานะครับ แล้วก็ท่านเริ่มทำฝายที่ลำน้ำสาครับ ซึ่งสามารถทำให้ประชากรที่มาตั้งเนื้อสร้างตัวกันใหม่เนี่ย มีน้ำพอที่ในการทำนาได้หลายพันไร่ทีเดียวครับ ในส่วนของ ศาสนานะครับ ท่านได้ บูรณะพระธาตุแช่แห้งทั้งตัวพระธาตุและบริเวณโดยรอบนะครับ พร้อมทั้งได้มีคำสั่งให้สร้างวัดบุญยืนที่อำเภอเวียงสานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัด อีก แห่งหนึ่งในเมืองน่านที่โดดเด่นทั้งด้านสถาปัตยกรรมและประติมากรรมนะครับ โดยเฉพาะพระยืนปางประทับยืนที่เป็นองค์พระประธานในวิหารนะครับ มีความโดดเด่นและสวยงามมากนะครับนอก ด้วยผลงานที่โดดเด่นนะครับ ต่อมารัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้แต่งตั้งให้เจ้าฟ้าอัดเป็น สมเด็จเจ้าฟ้าอัตถวรปัญโญ สมเด็จเจ้าฟ้าหลวงเมืองน่านนะครับ ปัจจุบันมีรูปเหมือนของเจ้าฟ้าอัตถวรปัญโญอยู่ที่บริเวณศาลหลักเมืองน่านนะครับ ก็อยู่ภายในวัดมิ่งเมืองนั่นเองครับ ท่านที่เข้าไปในบริเวณนั้นสามารถไปไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล และระลึกถึงความดีของวีรบุรุษเมืองน่านท่านนี้ได้นะครับ มีโอกาสมาเที่ยวเมืองน่านนะครับ น่านเมืองเก่าที่มีชีวิตสำหรับวันนี้สวัสดีครับ